คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลาง ในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชค โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจากละออง channel ค่ะ
ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะคะ รอความหวังว่างวดนี้เราอาจจะโชคดีไปด้วยกันก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้เอสก็มีแนวทางจากพ่อกรเซียนระยองมาแบ่งปันในโค้งสุดท้ายนะคะ ก็ก่อนที่จะไปพูดคุยกับพ่อกรนะคะ แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณโนกันนะคะ เผื่อว่าท่านจะประทานโชคลาภให้กับแอดและก็ เอฟ ซี ของช่องละออง channel ในวันพรุ่งนี้ก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะแอดก็บูชามา ไว้นะคะ ท่านผู้ชมเพื่อขอโชคขอลาภนะคะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพ่อกรพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะฮัลโหลสวัสัดีค่ะ
คร บ ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อวันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วค่ะพ่อ
อ่าโค้งสุดท้ายพอดีอ่ารอละออง
ค่ะ
channel มาหลายวันอยู่
ค่ะค่ะพ่อแอดก็ต้องขอโทษพ่อด้วยนะคะที่ ไม่ได้โทรไปหาค่ะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อครับอ่าเข้าใจเข้าใจ
ค่ะค่ะพ่อ
โอเค
แต่ก็ยังทันอยู่นั่นแหละ
โอเคคุณพ่อสบายดีแล้วเนาะ อืมคุณพ่อสบายดีแล้วเนาะ
ค่ะก็ดี ค่ะก็ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะพ่อ
โอเคโอเคก็พ่อกรก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแข็งแรงไวๆ แล้วก็ดีวันดีคืนนะครับผมแล้วก็ อ่า ดีโค้งสุดท้ายอ่าสรุปบนล่างเลยเนาะ
ค่ะ
เอวิ่งสามและเก้าครับผม
ค่ะวิ่งบนเนาะ
ครับวิ่งบนสามกับเก้า
วิ่งบน สามกับเก้านะคะ
ครับ จับคู่
ค่ะ
อ่า หนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งแปด
จับคู่หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งแปด
ครับ สามสองสามหกสามแปด
สามสอง สามหก สามแปด
ครับแล้วก็เก้าสองเก้าหกเก้าแปด
เก้าสอง เก้าหก เก้าแปด
ครับแล้วก็อ่าฮะหมดแล้วครับทีนี้ล่างครับผม
ค่ะค่ะพ่อ
ล่างวิ่งหนึ่งและเก้าครับ
วิ่งล่างเนาะ
ครับหนึ่งกับเก้า
ล่าง หนึ่งกับเก้า
ครับจับคู่
ค่ะพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์เก้า
ศูนย์แปด ศูนย์เก้า
หนึ่งแปดหนึ่งเก้า
หนึ่งแปด หนึ่งเก้า
สองแปดสองเก้า
สองแปด สองเก้า
ครับอ่าเด่นล่างหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้า
เน้นล่างหนึ่งแปดกับหนึ่งเก้านะคะ
ครับครับ
ค่ะ
อ่าส่วนบนส่วนบนเล่นเสมอกันเพราะว่ามันมันเน้นหลายตัวเหลือเกิน
อ๋อ
อืม
ค่ะค่ะพ่อ
แต่อ่าก็หลักร้อยเอาเอาสามตัวไปสักสองหางแล้วกัน
ค่ะพ่อ
อ่าเจ็ดเก้าสอง
สามตัว เจ็ด เก้าสองเนาะ
ครับแล้วก็เก้าเก้าสอง
เก้าเก้าสองนะคะ
ครับอ่ามีตัวนี้ครับงวดนี้อ่าเน้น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 ตัววิ่งนะเน้นตัววิ่งแล้วก็ชอบตัวไหนก็เลือกเอา
อ๋อ วิ่งเน้น เน้นตัวไหนคะเลขวิ่งคะ
อ่าบนบน อ่าเลขวิ่งนี่ทั้งบนทั้งล่างอ่าก็มีมีน้ำหนักเท่ากันหมด
อ๋อ
มีน้ำหนักเท่ากันหมดแต่จะให้ชอบส่วนตัวล่างเนี่ยหนึ่ง
อ๋อ
ล่างเน้นหนึ่ง
เน้นหนึ่งนะ
นะข้างบนเน้นอ่าข้างบนเน้นอ่าเก้ากับสามนี่คะแนนเท่ากันข้างบน
อ๋อ ก็เสมอกันนะพ่อเนาะ
อืมแต่งวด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 ที่แล้วตัววิ่งของพ่อกรก็เข้าอยู่
อ๋อ ค่ะค่ะ
อ่าแต่ทีนี้ทีนี้เอ่อทีนี้ไม่ได้ออกอ่าสัมภาษณ์เพราะว่าคุณพ่อไม่สบายก็เลยหยุดไป
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะพ่อ
ครับแล้วก็ผลตอบรับของอ่าคนที่เป็นมะเร็งก็สั่งยาไปแล้วบางคนก็สั่งต่อเพราะว่าเป็นมะเร็งที่กล้ามสมองรู้สึกว่ากินยาไปแล้วดีขึ้น
อ๋อ อ๋อ ดีเลยเนาะพ่อเนาะ
เออกินยาไปแล้วครับเออเขาเขาเขาบอกว่ากินแล้วมีแรงขึ้นตั้งแต่
ค่ะ
ทำงานไม่ได้อะไรไม่ได้ก็ก็รู้สึกว่ามีแรงกระปรี้กระเปร่าขึ้นแล้วก็ความคิดความจำดีกว่าเดิม
ค่ะค่ะ
เออนี่ผลตอบรับอ่าก็ ดีเป็นระดับหนึ่ง
ค่ะแสดงว่ายาของพ่อใช้ดีเลยแหละเนาะเนาะพ่อเนาะ
เอ่อคนที่กินนี่เขาตอบว่าดีอยู่นะเขาตอบว่าดีอยู่
ค่ะ
เออ
อ๋อ
คิดว่าดีแล้วก็อย่างอย่างอย่างเป็นอย่างอื่นที่เราพอแนะนำตัวยาไม่ต้องเสียตังค์นี่ก็มากมาย
ค่ะ
บางอย่างก็
ค่ะ อ๋อ
ไปปรับทำเอาแล้วก็เพราะว่ามัน สมุนไพรต่างๆบางอย่างบ้านเรามันหาได้แต่ไอ้โรคมะเร็งนี่ตัวนี้มันเป็นยาสมุนไพรจากประเทศจีนเขานำเข้ามามันบ้านเราไม่มี
ค่ะ
บ้านเราไม่มีก็ต้องไปซื้อก็ถามว่าแพงไหมราคาหลักสองสามร้อยบาทถือว่าไม่แพงหรอกกินแล้วก็อยู่ได้ประมาณเจ็ดวันสิบวัน
อ๋อ
ถ้าไม่ดีก็หยุดไปก็แค่นั้นทดลองดู
ค่ะพ่อ
เผื่อดีเผื่อดี
อืม
ก็ ขอฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะ ติดตามผลงานของละออง channel ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็เวลามีโฆษณาอะไรก็อย่าไปตัดตอนมัน ดูให้จบ
อ๋อ ค่ะพ่อ
ได้มียอดไลค์กันบ้างเออ เพราะว่าบางคนเขาว่ามีโฆษณาหรืออะไรไปไปกดข้ามหมดก็ยอดไลค์มันก็ไม่ขึ้น
อืม ใช่ค่ะพ่อ
ช่วยกันกดแชร์บอกต่อกันไป
อืม
ครับใช่ช่วยกันบอกต่อกันไปครับคนคนทำคลิปก็หวังยอดไลค์ยอดคลิปจากพวกเรา เอฟ ซี ทั้งหลายทุกคนนะก็เป็นกำลังใจให้แอดด้วยแล้วก็ ขอฝากแนวคิด สูตรคำนวณของพ่อกรไว้ด้วย
ค่ะ
นะครับก็ขอฝากไว้อชอบตัวไหนก็เลือกเอาตัวเลขมันอาจจะมากหน่อยเพราะว่าเป็นสูตรตัวเลขคำนวณนะ
อ๋อค่ะ
ก็ ไม่ใช่เลขฝันอะไรฝันมันก็อาจจะเป็นชุดสองชุดไอ้เลขคิดคำนวณมันก็จะหลายชุดหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ชุดอมตะของพ่อกรเนี่ยถ้า แอดลองไปพิจารณาดูนะเข้าทุกงวดเลยนะบนนะ
อ๋อ
แต่ว่าเราต้องหาตัวเด่นแล้วมาจับตัดเอา
ค่ะพ่อ
ถ้าใครอยากได้ก็ โทรหาพ่อกรได้ชอบตัวไหนก็เลือกเอาหรือโทรตัวนี้มีตัวเด็ด คนนี้มีตัวดีพ่อกรมีอะไรจับให้ไหมอะไรเงี้ยก็รวมด้วยช่วยกัน
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับพ่อกรก็ยินดี
เดี๋ยวให้พ่อบอกเบอร์โทรใหม่เลยค่ะพ่อเดี๋ยวแอดจะลงอีกรอบค่ะ
ครับ ครับครับครับศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหก
หกหนึ่งสี่สอง
หกหนึ่งสี่สอง
ครับครับครับ
ศูนย์เก้า
ปรึกษาเรื่องยา
ค่ะเดี๋ยวแอดจะทวนอีกรอบก่อนค่ะพ่อศูนย์เก้าสามสี่หนึ่งหก
ได้ได้ ครับ
หกหนึ่งสี่สองนะคะ
ครับผมครับผม
เบอร์พ่อกรเนาะเซียนระยองเนาะ
ก็ อ่าเบอร์พ่อกรครับครับเบอร์พ่อกรแล้วตอนนี้ก็ออกช่องของละออง channel เพียงช่องเดียวเท่านั้นไม่ออกช่องอื่นแล้ว
ค่ะ ค่ะเผื่อว่า
เออ
เอฟ ซี เขาอยากจะโทรสั่งยาประมาณนี้ค่ะพ่อแล้วก็โทรไปปรึกษาเรื่องตัวเลขค่ะ
เออ อ่าได้ได้เรื่องตัวเลขหรือจะเรียนจะอะไรก็ได้พ่อกรก็ยินดีสอนให้อะไรให้ก็ขอค่าค่าสมุดปากกานิดๆหน่อยๆถ้าใครอยากเรียนอยากมีสูตรเป็นของตัวเองหรือว่าพ่อกรก็จะ
ค่ะ
หาสูตรดีๆมาเปิดแบ่งปันกันเรื่อยๆนะก็ยินดี
ค่ะพ่ออืม
ครับครับเพราะว่าเรื่องตัวเลขเนี่ยมันไม่มีจุดตายตัวไม่มีสูตรอ่าสูตรใดสูตรหนึ่งคงที่ ไม่มีสูตรใดอยู่ยงคงกระพัน
ค่ะ
อ่า อ่าอ่าประมาณนี้มันก็ต้องหากันไปเรื่อยๆอ่าหากันไปเรื่อยๆแล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญของแต่ละคนด้วยนะฮะ
ค่ะพ่อ
บางทีบางคนเขามีดวงเขาจับนู่นจับนี่ก็โดนไปถูกไป ครับ
อืม
ก็ขอฝากนะละออง channel
ค่ะ
เพื่อผลงาน บรรดา เอฟ ซี ทั้งหลายยอดไลค์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นการทำงานต่อๆไปจะได้มีกำลังใจนะฮะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนที่ดูละออง channel กันอยู่จงโชคดีกันทุกคนใครเจ็บใครได้ป่วยพ่อกรยินดีรับคำปรึกษานอกจากเหนือบ่าฝ่าแรงและแต่บุญวาสนาของแต่ละคนด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก็ขอฝากให้ทุกคนโชคดีกันทุกคนครับจากพ่อกรครับ
ค่ะแอดก็ขอบคุณพ่อกรมากๆนะคะ งวดนี้ก็ขอให้ตัวเลขของพ่อเข้าปังปังรวยรวยยกช่องนะคะพ่อ
ครับครับยินดีครับครับขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีเช่นกัน
ค่ะขอบ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณพ่อมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ